เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับสวนเกษตรการของคุณประมุขค่ะ ไปดูกันนะคะว่าจะปลูกบัวยังไงในอ่างปูนซีเมนต์ให้ดอกนั้นดกและงดงาม
วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ ปลูกบัวนะครับสำหรับอ่างบัวชนิดใหม่ ก็คืออ่างปูนนะครับ เราจะมีวิธีการจัดการทำความสะอาด ดูแลปรับสภาพ ความเป็นกรดด่างของบ่อปูนเราอย่างไรนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ การปลูกบัวหลวงนะครับ เราจะต้องเตรียมพื้นที่ให้กว้างนิดหนึ่งนะครับสำหรับอ่างใหม่ที่ทำจากซีเมนต์จะต้องมีการปรับความเป็นกรดด่างของน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เนื่องจากว่าความเป็นด่างของปูนจะทำให้บัวไม่เจริญเติบโตนะครับฉะนั้นวิธีการปรับความเป็นกรดด่างของ อ่างปูนนะครับ เราจะหั่นหยวกกล้วยใส่อ่างทิ้งไว้2 คืนนะครับ เพื่อให้หยวกกล้วยทำปฏิกิริยากับน้ำกับปูนของอ่างนะครับ เพื่อปรับสภาพน้ำหลังจาก2 คืนแล้วเราค่อยเอาน้ำออกนะครับ แล้วก็ตากอ่างให้แห้งอีก1 วัน จากนั้นจึงค่อยเติมน้ำใหม่ครับ แล้วเราก็นำบัวลงมา วางไว้แบบนี้นะครับผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์บัวเราก็จะเริ่มปรับสภาพตัว
สัปดาห์หน้ามาติดตามดูนะคะว่าเกษตร 5.0 จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ และถ้าอยากให้ผลผลิตนั้นดกและงดงาม อย่าลืมปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกนะคะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก